บทที่ 66 ความเหลื่อมล้ำ ครับ ผมยอมรับในสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงนี้ครับ แต่ผมขออนุญาตถามคำถามเกี่ยวกับตัวคุณสักหน่อยจะได้ไหม ได้สิ ถามมาได้เลย เขาตอบ ผมยอมรับว่าระบบสังคมของที่นี่ เข้าขั้นสมบูรณ์แบบไร้ซึ่งปัญหาอันเกิดจากการดำเนินชีวิตร่วมกันอย่างสิ้นเชิง แต่ผมก็ยังมีข้อข้องใจอยู่นิดหน่อย หลังจากที่ผมได้พบกับคุณ สังคมแบบนี้ที่จริงน่าจะไม่มีการแบ่งชนชั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชนชั้นผู้ปกครองอย่างพวกคุณกับชนชั้นแรงงาน อย่างคนที่มาต้อนรับผมในหลายๆวันที่ผ่านมา ในมุมมองของผมตอนนี้คือ คุณที่ได้ชื่อว่าเป็นชนชั้นผู้ปกครองมีคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกับพวกเขามาก พวกเขาทำงานหนักอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ที่ไม่มีแม้กระทั่งแสงไฟในยามค่ำคืน แต่เมื่อเทียบกับที่นี่พวกคุณอาศัยอยู่ในอาคารที่ใหญ่โตโอ่อ่าสว่างไสวไปด้วยแสงไฟในตอนกลางคืน แพรวๆระยิบระยับไปด้วยทองคำและอัญมณีในตอนกลางวัน สิ่งนี้ในความเข้าใจของผมคือ ความเหลื่อมล้ำซึ่งไม่น่าจะมีในสังคมที่เป็นอุดมคติตามจินตนาการที่ผมเคยคิดฝัน ไว้หรือเปล่าครับ ผมถามแบบแบ่งรับแบ่งสู้ ถ้าคิดบนพื้นฐานความคิดที่คุณเคยเป็นอยู่เดิม ภาพที่คุณกำลังเห็นนี้ต้องยอมรับว่าใช่ นี่คือความเหลื่อมล้ำทางสังคม ซึ่งระบบฐานคิดของพวกคุณคือ ทุกคนตั้งอยู่บนความไม่รู้ คือ ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นมีสิทธิมากเพียงใด มีคุณค่าในตัวเองมากแค่ไหน ไม่รู้แม้กระทั่งหน้าที่ของตัวเองว่าจะต้องทำอะไร เมื่อมีความไม่รู้จึงเกิดกระบวนการที่เรียกว่า คนที่รู้มากกว่าเอาเปรียบคนที่รู้น้อยกว่า ถ้าคุณไปถามพลเมืองทุกคนของที่นี่ว่าเขารู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันเหนื่อยยากมากกว่า เขาก็จะบอกกับคุณว่าเขารู้ดีทุกอย่าง พวกเขาล้วนตระหนักรู้ในแรงจูงใจที่ผลักดันให้เขาทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น คำว่าแรงจูงใจอาจจะไม่ค่อยตรงกับความหมายที่แท้จริงสักเท่าไหร่ ที่จริงมันน่าจะหมายถึงสิ่งที่กำหนดให้เขาทำสิ่งต่างๆด้วยความเต็มใจมากกว่า เพราะแรงจูงใจนั้นบางครั้งก็ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความเต็มใจ สรุปง่ายๆคือ ถึงแม้ว่าภาพที่คุณเห็นนั้นจะเป็นความเหลื่อมล้ำ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากกระบวนการแห่งการเอาเปรียบ ในทางกลับกัน มันกลับเกิดขึ้นจากการตระหนักรู้ในคุณค่าที่เขาเหล่านั้นมี และเป็นมากกว่า วันหนึ่งถ้าคุณเกิดค้นพบว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมีคุณค่ากับตัวเองอย่างมาก และคุณค่านั้นก็ส่งผ่านไปเป็นคุณประโยชน์กับผู้อื่นด้วย คุณจะอยากทำมันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย นี่คือความแตกต่างที่ผมพยายามอธิบาย ส่วนที่ว่าทำไมพวกเราถึงได้มีชีวิตที่ดูหรูหราฟุ้งเฟ้อนั้น สิ่งนี้คุณได้ตัดสินมาจากมุมมองและฐานคิดของคุณอีกเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นมาเป็นที่นี่ล้วนแล้วแต่มีเหตุมีผลที่มันสมควรจะเป็น ไม่ได้มีไว้เพื่อบ่งบอกถึงฐานะอย่างที่คุณเข้าใจ นับตั้งแต่เสื้อผ้าอาภรณ์ของผม ผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าที่ทำจากทองคำพวกนี้ เพราะว่าผมมีฐานะเหนือกว่าใครๆ เส้นใยที่ทำจากทองคำนี้มีคุณสมบัติเป็นสื่อที่ดีที่สุดสำหรับการมีความสัมพันธ์ระหว่างจิตกับพลังงานอื่นๆในจักรวาล ดังนั้น ชุดที่คุณเห็นอยู่นี้คือ อุปกรณ์ที่ใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงของผม ที่จริงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับจอบหรือเสียมของชาวนาชาวไร่เลยแม้แต่น้อย การที่ผมอาศัยอยู่ในอาคารที่สร้างขึ้นจากทองคำที่แพรวพราวระยิบระยับอย่างนี้ ความระยิบระยับของมันก็ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงาม หรือเพื่อให้มันดูหรูหราแต่อย่างใด เราจำเป็นต้องทำให้ผิวโลหะพวกนี้มีมุมหักเหให้มากที่สุด เพื่อให้คุณสมบัติในการสื่อกลางของมันมีความสมบูรณ์ที่สุด นอกจากนี้ พวกเรายังใช้วัตถุธาตุจำพวกอัญมณีชนิดต่างๆ มาขัดแต่งให้เกิดเหลี่ยมมุม แล้วนำไปติดตั้งในจุดต่างๆ ที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดการเร่งปฏิกิริยา และสุดท้ายการที่พวกเราต้องมาอยู่ที่สูงแบบนี้ก็เพื่อให้การรับและส่งข้อมูลไปในจักรวาลทำได้ง่าย และมีประสิทธิภาพสูงที่สุดเท่านั้นเอง ในอดีตมีคนจำนวนไม่น้อยที่เคยมีโอกาสมาสัมผัสกับสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะมาด้วยญาณหยั่งรู้หรือการท่องเที่ยวด้วยกระแสจิต เมื่อเขาได้มาเห็นแล้วนำไปบันทึกหรือบอกเล่าให้คนอื่นฟัง โดยไม่เข้าใจถึงเหตุผลและเอามันไปเลียนแบบด้วยระบบฐานคิดของตัวเอง คือระบบฐานคิดแห่งการมีอำนาจเหนือ และการเอาเปรียบ มันถึงปรากฏออกมาในรูปแบบของปราสาทราชวังและวัดวาอารามต่างๆ ที่อยู่บนโลกของคุณ และมันก็กลายเป็นเครื่องบ่งบอกสถานภาพไป ซึ่งมันแตกต่างกับที่นี่อย่างสิ้นเชิง เอานี่เองหรือครับ อย่างนี้เองหรือครับ ผมต้องขออภัยด้วยครับที่เข้าใจผิด ผมพูด หากคุณหายเหนื่อยแล้ว ขอเชิญขึ้นไปยังที่ทำการของพวกเราครับ เขาเชิญ ครับ ผมหายเหนื่อยแล้วครับ ในกระบวนการผลิตเสื้อผ้าอาภรณ์และอัญมณีต่างๆเหล่านี้ พวกเราต้องให้ศิลปินที่มีความชำนาญงานหัตถศิลป์เป็นคนช่วยทำให้ ซึ่งพวกเราแค่กำหนดรูปแบบคร่าวๆตามประโยชน์ที่เราต้องการใช้สอย เช่น อัญมณีเม็ดใหญ่นี้ให้เจียระไนเป็นกี่เหลี่ยมมุมที่ด้านหน้า และให้มุมทั้งหมดรวมศูนย์เข้ามาเป็นจุดเดียวกันในด้านหลัง เหตุที่ต้องทำเช่นนี้ก็เพื่อให้เกิดการเหนี่ยวนำพลังงานที่กระจัดกระจายเข้าสู่จุดศูนย์กลางได้ง่าย ส่วนรูปแบบการตกแต่งประดับประดานั้น อื่นๆนั้นผมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขา เขาสามารถจินตนาการ สร้างสรรค์ตัวเรือนของอัญมณีพวกนี้ให้มันวิจิตรพิสดารอย่างไรก็ได้ เราเพียงแค่เป็นคนกำหนดที่ตั้งของมัน เช่น เม็ดนี้จะต้องอยู่ที่กลางหน้าผาก หรือเม็ดนี้จะต้องอยู่กลางหน้าอกเป็นต้น ดังนั้น เวลาที่คุณเห็นอัญมณีที่วิจิตรงดงามเหล่านี้ จึงเห็นเป็นเครื่องประดับมากกว่าที่จะเป็นเครื่องมือหรือเครื่องจักร เขาอธิบายเพิ่มเติมระหว่างที่เดินขึ้นไปสู่อาคารหลังใหญ่ ส่วนโครงสร้างของตัวอาคารและหลังคายอดแหลมที่แพรวๆนี้ พวกเราก็เพียงกำหนดให้เขาหุ้มมันด้วยทองคำ ที่มีรอยหยักให้มากที่สุด หรือแค่ทำให้มันหักไปหักมาเท่านั้น เพราะนั่นก็เท่ากับว่ามันสามารถทำงานได้แล้ว แต่เนื่องจากพวกสถาปนิกมีความประสงค์ที่จะทำให้มีความสวยงาม เขาจึงสร้างเป็นรูปทรง 12 เหลี่ยมบ้าง 24 เหลี่ยมบ้าง ตามแต่พวกเขาจะจินตนาการขึ้นมา และนอกจากนี้ เหล่าประติมากรก็ยังช่วยกันรังสรรค์ลวดลายเพื่อให้ ผู้มาเยือนเกิดความประทับใจ ผลลัพธ์ที่ได้จึงออกมาเป็นงานศิลป์ที่ดูวิจิตรบรรจงอย่างที่เห็น หลังจากที่ศิลปินและสถาปนิกสร้างอาคารนี้เสร็จ พวกเขาก็อาศัยอยู่ที่เมืองนี้สืบมาจนถึงปัจจุบันเขาเสริม อ๋อ เข้าใจล่ะ เมืองนี้ถึงได้เป็นที่รวมของศิลปินทุกๆสาขา เพราะพวกเขามาสร้างอาคารหลังนี้นี่เอง ผมพูด ใช่ คุณเข้าใจถูกแล้ว อาคารแห่งนี้มีอายุสักเท่าไรครับ ผมถาม ผมไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขได้ รู้แค่ว่ามันมีมาก่อนที่โลกของคุณจะมีมนุษย์ไปอยู่เสียอีก โอ้โห เหลือเชื่อมากเลยครับ ผมรู้สึกเหมือนว่ามันเพิ่งสร้างมาได้ไม่นานนี้เอง พื้นหินที่ผมเดินนี้ดูเหมือนไม่มีการสึกกร่อนจากลมและฝนเลยแม้แต่น้อย มันเป็นเรื่องคุณภาพของสิ่งแวดล้อมครับ โลกใบนี้แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่เริ่มสร้าง ไม่เคยมีแผ่นดินไหว ไม่เคยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ไม่เคยมีฟ้าผ่า ไม่เคยมีน้ำท่วม คุณภาพของน้ำและอากาศก็ไม่เคยมีสิ่งเป็นภัยคุกคามต่อวัตถุทุกชนิด ไม่มีกรด ไม่มีสารเคมีใดๆ ทำให้เกิดการสึกกร่อน ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจึงดูเหมือนคงสภาพอย่างที่มันเป็นตั้งแต่แรก เขาอธิบายพร้อมพาผมเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆ คุณรุทรครับ ผมสนใจเรื่องการเดินทางระหว่างโลกของเราทั้งสองนะครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ ผมถามขณะที่ก้าวเดินขึ้นบันไดอย่างช้าๆ ในแง่ไหนล่ะครับ ผมจะไม่ปิดบังคุณสักเรื่อง เพียงแต่ต้องระบุสักหน่อยว่าคุณอยากรู้ตรงไหนส่วนไหน ผมรู้แล้วว่าคุณสามารถเดินทางไปมาระหว่างโลกนี้กับโลกของผมด้วยประตูที่มีอยู่ถึง 360 ประตู ผมอยากรู้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับว่า ใครเป็นคนสร้างประตูพวกนี้ไว้ และมันทำงานอย่างไร ทำไมมันถึงสามารถทำให้ระยะทางที่ไกลมากขนาดนี้ สั้นเหลือแค่เพียงลัดนิ้วมือเดียว ได้ครับ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาพอสมควร เอาไว้ผมพาคุณไปถึงที่พำนักของผมแล้ว เราค่อยนั่งคุยกันดีกว่าไหมครับ เขาตอบ ได้ครับ รุทรพาผมเดินขึ้นมาจนถึงบันไดขั้นสุดท้าย ก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณอาคารด้านหน้าของประตู ทางเข้ามีระเบียงขนาดใหญ่ พื้นของลานและตัวอาคารทั้งหมดทำจากหินแกรนิตก้อนใหญ่ วางเรียงซ้อนกันอย่างแนบสนิท พื้นด้านหน้านี้ถูกขัดแต่งจนเงาเป็นมัน และดูสะอาดสะอ้าน เมื่อมองจากลานนี้ลงไปสามารถเห็นเมืองได้ทั้งเมือง ตรงนี้คือลานสำหรับต้อนรับแขกครับ หรือจะเรียกว่าเป็นลานอเนกประสงค์ก็ได้ เพราะเราจะใช้ต้อนรับผู้ที่เดินทางมาไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมผู้นำที่มาจากเมืองอื่น หรือคนที่เอาบุตรธิดามาฝากให้เรียนรู้สัจธรรม รวมทั้งแขกที่เป็นแบบคุณ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีใครอยู่เลยนะครับ ดูเงียบจัง ผมตั้งข้อสังเกต ใช่ครับ เมื่อก่อนที่นี่จะมีพวกเราที่เป็นช่างเทคนิคจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่มีแขกมาเยือนแบบนี้ ทั้งสองข้างทางบนลานนี้จะเต็มไปด้วยรูปธรรมที่มาคอยต้อนรับ ที่นี่เคยมีรูปธรรม ช่างเทคนิคพำนักอยู่มากถึง 1,042 รูปธรรม แล้วตอนนี้พวกเขาไปไหนกันหมดล่ะครับ ไปปฏิบัติภารกิจที่ดาวโลกของคุณ ตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่สองรูปธรรมสุดท้าย ซึ่งเขาทั้งสองก็จะต้องเดินทางไปเหมือนกันในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้เขาทั้งสองอยู่ที่ไหนครับ ผมถาม สองรูปธรรมนี้ยังไม่เคยเดินทางด้วยประตูเชื่อมระหว่างดาวโลกเลยสักครั้งเดียว แต่ด้วยภารกิจที่มีมากเสียจนจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรบุคคลที่มีอยู่ทั้งหมด วันนี้พวกเขาจึงออกไปทดสอบการบินเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะบินจริงในวันพรุ่งนี้ อ๋อ ก่อนที่ผมจะขึ้นมาผมเห็นอยู่เหมือนกันครับ ว่ามียานบินลอยขึ้นจากยอดอาคารนี้สองลำ นั่นแหละครับ นี่ถ้าที่แห่งนี้ไม่จำเป็นต้องมีใครประจำการอยู่เลย ผมก็คงต้องไปเช่นกัน ฟังจากที่คุณพูดแล้วสถานการณ์ที่โลกของผมน่าจะเลวร้ายมากเลยใช่ไหมครับ เขานิ่งเงียบไม่มีคำพูดใดๆ ผมได้ยินจากผู้มาต้อนรับผมอยู่เหมือนกันครับว่ามันเข้าขั้นวิกฤต ผมพูดขึ้นหลังจากที่อยู่ในความเงียบได้สักพัก แล้วเด็กนักเรียนล่ะครับ ใครจะดูแลพวกเขาหากไม่มีใครอยู่ ผมถามเพราะนึกขึ้นมาได้ว่าที่นี่เป็นโรงเรียนด้วย ไม่มีครับ ที่นี่ไม่มีนักเรียนใหม่มานานพอสมควรแล้ว และนี่คือสัญญาณที่บอกว่าโลกของคุณอยู่ในขั้นวิกฤตมานานแล้วเช่นกัน ไม่มีใครสามารถยกระดับจิตสำนึกให้เป็นความรักบริสุทธิ์ได้แม้แต่คนเดียว จึงเป็นผลให้ไม่มีใครวิวัฒน์ตัวเองให้มาเกิดที่โลกใบนี้ เขาตอบ หลังจากนั้นรุทรก็พาผมเดินเข้าไปในอาคารเป็นครั้งแรก ทันทีที่ผ่านเข้าไป ผมรู้สึกได้ถึงความเย็น อันเกิดจากความหนาของผนังหินแกรนิต ขั้นแรกนี้เป็นห้องโถงใหญ่ มีเสาทรงกลมขนาดประมาณ3คนโอบ เรียงรายอยู่หลายร้อยต้น ห้องนี้ใหญ่มากและมีเพดานสูงภายในสว่างไสวไปด้วยหลอดไฟที่ห้อยลงมาจำนวนมาก บนเพดานประดับประดาด้วยทองคำและแก้วกระจกหลากหลายหลากสีสัน มันไม่ใช่กระจกสีหรอกครับ มันคืออัญมณี รุทรพูดขัดขึ้นจากสิ่งที่ผมคิด โอ้ มันเยอะมากเลยนะครับ ผมอุทานด้วยความไม่อยากเชื่อ ห้องนี้สามารถรองรับคนได้ถึง 3,000 คนพร้อมกัน โดยเราจะใช้เป็นที่ประชุมเพื่อรับการสื่อสารจากต้นกำเนิดพร้อมๆกัน ซึ่งทุกคนที่อยู่ในที่นี้ไม่ว่าจะอยู่ซอกใดมุมใดของห้อง จะต้องได้รับการสื่อสารที่เท่าเทียมกัน ดังนั้นเพดานของห้องนี้จึงต้องติดตั้งอัญมณีเพื่อให้สื่อในทุกๆตารางนิ้วสมบูรณ์ ผมไม่อยากจะนึกเลยครับว่ามันต้องใช้อัญมณีมากขนาดไหน ผมพูดตามหลังขณะที่เขาพาผมเดินตรงเข้าไป